สวัสดีครับวันนี้ครูมนตรีนะครับจะมา รีวิวการห่อฝรั่งนะครับ2แบบนะเท่า อันนี้คือประสบการณ์ที่ครูได้ทดลองห่อฝรั่งมานะครับ แบบที่ห่อประจำก็คือการใช้ ถุงพลาสติกนะครับในการห่อนะแล้วก็ จริงๆห่อถุงพลาสติกแล้วก็ใช้กระดาษ ห่อชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แสงแดดเนี่ยมันเผา นะครับ ผลปรากฏที่ได้นะครับก็คือฝรั่งแตงโมอันนี้คือฝรั่งแตงโมนะครับสังเกตดูนะ ฝรั่งแตงโมที่เกิดจากการห่อถุงนะครับฝรั่งในเนื้อฟูแล้วก็ โอ้กรอบน่ากินมากซึ่งลักษณะผิวของฝรั่งนะครับมันก็จะมีขาวๆเขียวๆบ้างนะแต่มันทำให้เนื้อของฝรั่งเนี่ย ฟูมากเลยนะเพราะว่าถุงเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ รักษาความชื้นภายในลูกฝรั่งนะครับทำให้ฝรั่งเนี่ย มีความชื้นก็คือมีน้ำที่อยู่ในผิวเนี่ยเยอะมันทำให้เวลาเรากัดไปรู้สึกฉ่ำนะครับรู้สึกอร่อย นะรู้สึกไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับเปรียบเทียบกับอีกแบบนึง ก็คือเป็นการห่อแบบนี้นะครับใช้ถุงชุนฟงนะครับแล้วก็ห่อ เข้ากับ โฟมกันกระแทกนะครับลักษณะผิวของฝรั่งนะครับมันจะเป็นผิวแบบนี้ นะครับซึ่งลักษณะผิวนี่มันจะใสกว่ามากเลยนะครับใส เห็นรอยสีแดงๆที่อยู่ ตามเม็ดสีของลูกเลยนะ แล้วก็ ที่ได้นะครับอันนี้คือแก่จัดเลยนะมันจะได้สีลักษณะแบบนี้อันนี้ก็มีเน่านิดนึงนะครับแต่สีผิวนี่คือผ่านเลยนะสวยมากเลยแล้วก็ สีแดงแบบแดงแจ๊ดเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เอาวัสดุ2ตัวมาให้ดูนะครับซึ่ง เนื้อของฝรั่งตัวนี้ที่เราห่อซึ่งเราห่อด้วย ถุงชุนฟงกับกันกระแทกนะครับ เนื้อเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แข็งกว่านะครับคือแข็งกว่าที่แบบใช้ถุงพลาสติก แต่ความหวานนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่นี่ก็ถือว่ารู้สึกว่าผิวจะดีกว่านิดนึงนะครับ แต่เนื้อก็จะกรอบฟูจะกรอบมากแต่จะฟูน้อยกว่านะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับว่าแบบนี้นะครับก็ใช้แบบนี้ห่อได้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้แบบนี้ห่อเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เน้นเรื่อง เอากระดาษนะครับมาคุมป้องกันพรางแสงไม่ให้ฝรั่งโดนผิวโดนแสงแดดนะครับเปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆนะครับความฟูของเนื้อเนี่ยของฝรั่งที่เป็นห่อถุงพลาสติกเนี่ยจะฟูมากกว่าซึ่งอันนี้ จะฟูน้อยกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าลักษณะผิวนะครับดูเลย อันนี้จะเป็นผิวที่ค่อนข้างออกมาเป็นสีแบบ ขาวๆมีเม็ดสีแดงๆโผล่มาที่ผิวเลยตัวนี้จะเป็นสีเขียวๆอยู่ แต่ถ้าใช้ถุง ของผมไม่ได้ใช้กระดาษห่อนะครับมันก็จะมีสีเขียวๆบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าห่อก็ผิวน่าจะใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับ ซึ่ง2ตัวก็โอเคเลย แต่ถ้าผมว่าผมชอบตัวไหนผมก็ชอบตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับดูเอาจุดที่หวานที่สุดของลูกเลยนะคือตรงนี้ นะครับผมเอาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับนี่คือจุดที่หวานที่สุดของลูกเลย นะครับ นี่เลยนี่คือ มือวัดความหวานนะครับ โอเค เดี๋ยวมันน้อยไปหน่อยนะครับจะเพิ่มกัน โอเค นะครับได้แล้ว อันนี้คือโอเคได้แล้วนะครับดูความหวานนะครับไม่ใช่15นะครับมันประมาณ16นะครับ ฝรั่งที่ คือแปลงนี้ผมไม่เคยใช้สารเคมีไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับใช้เป็นปุ๋ย อินทรีย์ทำให้ฝรั่งหวานได้ตั้ง16 ปีเลยนะโอเค สรุปนะครับอันนี้คือใช้ถุงพลาสติกห่อแล้วก็ถ้ามีกระดาษก็ใช้กระดาษคลุมนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นใช้ถุงชุนฟงกับ กันกระแทกนะครับห่อ นะความหวานใกล้เคียงกัน2ตัวนี้ประมาณ 15-16 ปีนะที่วัด โอเคเลยใครชอบแบบไหนก็ลองไปห่อดูกันได้นะครับวันนี้ผม Montri Garden นะวันนี้ครูมนตรีนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ